ทีนี้
ใช้วันละสามวัน
ลองดูว่าแล้วแผนการตลาดมิตรแท้เป็นเครื่องมือ
เปลี่ยน
ไปเรียนไปที่ไหนมา
อ๋อโรงเรียน
สร้าง passive income ได้ยังไง
รับจ้าง
แผนการตลาดมิตรแท้เป็นเครื่องมือสร้างท่อเงิน
น้องนี้ก็ว่า
ไหลเข้าบ้านเราได้ยังไงครับแผนการตลาดมิตรแท้เป็นนี้ครับอันนี้คือตัวเรานะครับตัวเราวันนี้เรารู้จักมิตรแท้แล้วเรารู้ว่ามิตรแท้ดีต่อเรายังไง
พรุ่งนี้หนูก็จะ
วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเป็นแสงสว่างเป็นผู้สร้างเราพร้อมที่จะนำพาเรื่องราวมิตรแท้ไปแนะนำผู้คนเพราะฉะนั้นเราเองการที่เราจะเริ่มต้นมีรายได้จากมิตรแท้นั้น ตำแหน่งแรกและเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องมีคือตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ นี่คือผู้บริหารตำแหน่งแรกของมิตรแท้ นี่คือผู้บริหารตำแหน่งแรกของมิตรแท้ตั้งแต่ตำแหน่งนี้เป็นต้นไป มิตรแท้จะมอบให้เราจะเริ่มให้เรามีรายได้แบบ passive income โดยเริ่มจากตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เกิดจากอะไรครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือทุกคนนั้นตำแหน่งผู้ช่วยการนั้นต้องมียอดตัวเราและทีมงาน เจ็ดหมื่น ห้าพัน บาทตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ตัวเราเองเนี่ยตัวเราเองนะครับมียอดรวมกันทั้งเราและทีมงานนะครับรวมกันใช้ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน โดยใน เจ็ดหมื่นห้าพัน นั้นจะเป็นเราทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็ได้หรือจะเป็นเราและทีมงานรวมกัน เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็ได้โดยเรามีอย่างน้อย ห้าพัน บาทที่เรามีเองและที่เหลือไปอีก เจ็ดหมื่น เป็นของทีมงานครับหลังจากที่เราขึ้นผู้ช่วยการด้วยการที่เรา มียอด เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้ว มิตรแท้ได้ให้โอกาสสำคัญของเราคือได้มอบเครื่องมือสำคัญของเราให้เรานั้นไปร้อยเรียงผู้คนมาเป็นทรัพย์สินเราครับ เดี๋ยวตัด